ล่าสุดครูบารวยสื่อจิตช่วยชมพู่เผยปริศนาคนใส่ไม้มักมากถามอีกไม่นานจะถูกจับ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ทีมข่าวได้ลงพื้นที่มายังวัดป่านฤมิตร พบกับครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้ว หรือหลวงพ่อรวย เจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตร หรือถ้ำมังกรทองจังหวัดนครราชสีมา โดยหลวงพ่อรวยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ถึงกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า หลังจากที่ทำพิธีแผ่บุญให้กับดวงวิญญาณ หรือพิธีพลีทานเพื่อปลดปล่อยวิญญาณคลายอาถรรพ์และเพื่อเป็นการปลดปล่อยอาถรรพ์บนภูเหล็กไฟ ขณะที่ตนและลูกศิษย์นั่งรถยนต์เดินทางกลับวัดป่านฤมิตรครูบารวยก็ได้นิมิตเห็นดวงจิตของน้องชมพู่เป็นกายทิพย์หรือเทวดาน้อยที่ไปสบายดีแล้ว ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนในระหว่างขึ้นมาภูเหล็กไฟปรากฏว่าท้องฟ้าตั้งท่าฝนจะตกลงมาซึ่งครูบาพูดบอกกล่าวกับเจ้าฟ้าเจ้าฝน ขอฝนอย่าเพิ่งตกเพราะจะทำให้การเดินทางลำบากก่อนจะเดินต่อไปอีกครู่หนึ่งฝนตั้งท่าจะตกครูบาจึงนำไม้ไผ่ที่ระบุว่าเป็นธนูไผ่ฟ้าผ่าเพื่อทำการฝังควายธนูลงกับดินครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วระบุว่าเมื่อเข้าที่ภูเหล็กไฟสัมผัสได้ว่าที่นี่น่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งการที่มีอุปสรรคฝนจะตกนั้นเพราะมีสิ่งที่พยายามต่อต้านการมาของตนซึ่งการฝังวัวธนูลงเดินเพื่อที่จะให้สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถเข้าใกล้ได้ทั้งนี้ในระหว่างเดินมาพบว่าฝนเกิดตกรอบพื้นที่ลักษณะปกคลุมจนขาวโพลนรอบเขาแต่จุดที่ทีมข่าวยืนอยู่กับครูบาพบว่ามีฝนลงเพียงเล็กน้อยลักษณะเป็นแค่หางฝนเท่านั้น และนอกจากนี้ครูบารวยยังนิมิตเห็นลักษณะของคนร้ายเพิ่มเติม โดยในนิมิตนั้นคนร้ายกำลังทำการต่อเติมบ้านใหม่ในภาพนิมิตเห็นภาพการใส่ไม้ภาพอิฐนิมิตเห็นเหตุการณ์หลังจากคนร้ายก่อเหตุคนร้ายรายนี้จะมีพฤติกรรมขับรถจักรยานยนต์วนเวียนคล้ายดูลู่ทางและในนิมิตครูบารวยยังเห็นคนร้ายเป็นชายที่หลงในกามซึ่งคนร้ายกับน้องชมพู่นั้นเป็นบุคคลที่มีกรรมเก่าต่อกันมาแต่ชาติปางก่อนโดยกรรมเก่ามาบวกกับกรรมใหม่ในชาตินี้จึงทำให้กรรมทวีคูณประกอบกับนิสัยคนร้ายรายนี้ที่ชอบดื่มเหล้าเมายาคนร้ายจึงลงมือก่อเหตุกับน้องชมพู่ กรณีที่พ่อของน้องชมพู่ได้เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าวันที่น้องหายตัววันแรกพ่อของน้องชมพู่จะเดินไปถึงจุดที่จะเจอศพน้องแล้วแต่ไฟฉายที่พกติดตัวไปแบตเตอรี่หมดก่อนทำให้พ่อน้องชมพู่หาลูกสาวไม่เจอ โดยครูบารวยก็เล่าว่าประเด็นของพ่อน้องชมพู่นี้ก็เป็นผลมาจากคนร้ายบดบังเอาไว้กระทั่งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันพระมนต์ดำที่คนร้ายบดบังเอาไว้ได้คลายทำให้ชาวบ้านหาศพน้องชมพู่เจอวันพระหรือวันพุธกลางวันจะเป็นวันเปิดของพวกอาถรรพ์ต่างๆจากที่ครูบารวยขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุเมื่อวานทำให้ครูบาทราบว่าคนร้ายได้ทำพิธีไสยศาสตร์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศลาวเนื่องจากถ้าเป็นพิธีของชาวไทยจะนิยมแต่งขันห้าขันแปดแต่ทางประเทศเพื่อนบ้านจะแต่งพิธีโดยการเตรียมธูปแสน ธูปหมื่นเทียนแสนเทียนหมื่นซึ่งวิชาไสยศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านนี้เป็นวิชาที่แก้ยากอีกด้วยโดยตอนที่ครูบารวยเดินขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ครูบาเล่าว่าเหมือนมีวิญญาณชั่วร้ายมารุมต่อยรุมทำร้ายตนกระทั่งเดินขึ้นไปใกล้จุดพบศพน้องชมพู่ตนเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้กับชั้นหินและมีแสงสีเหลืองทองพุ่งเข้ามารับตนซึ่งตรงนั้นจะเป็นประตูทางเข้าเมืองบางบท ทางนี้ครูบารวยยังกล่าวอีกว่าคนร้ายที่กระทำน้องชมพู่นั้นเป็นคนใกล้ตัวเป็นเครือญาติหลังจากที่ตนได้ทำพิธีในเมื่อวานนี้วันนี้คนร้ายจึงมีอาการทุรนทุรายเวลาให้สัมภาษณ์นักข่าวก็จะเก็บอารมณ์เวลาอยู่บ้านเพียงลำพังก็จะกินไม่ได้นอนไม่หลับตนยังยืนยันคำเดิมว่าวันที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นับจากวันพบศพน้องชมพู่คนร้ายจะเผยตัวออกมาเนื่องจากครบวันที่ต้องรับกรรม โดยวันนี้ครูบารวยก็จะทำพิธีเปิดธาตุรวมธาตุดินน้ำลมไฟเพื่อให้ได้ธาตุละเอียดออกมาและทำให้สามารถเห็นอดีตชาติของน้องชมพู่ได้ หลังจากให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเสร็จครูบารวยได้เริ่มทำพิธีเปิดธาตุเพื่อสื่อวิญญาณถึงน้องชมพู่ ขั้นตอนแรกครูบารวยได้จุดธูปจำนวน สามสิบสอง ดอก แล้วให้ทีมข่าวนำไปปักไว้ที่หน้าพระพุทธรูปด้านหน้าวัด จากนั้นครูบารวยได้นั่งนิมิตโดยการนำตุ๊กตาลูกเทพเพศหญิงมาไว้ข้างๆขณะนั่งนิมิตเพื่อเป็นการสื่อวิญญาณกับน้องชมพู่เพื่อเปิดธาตุหาอดีตชาติ จากนั้นครูบาได้นั่งนิมิตประมาณสิบนาทีก็เป็นอันเสร็จพิธี หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อย ครูบารวยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอีกรอบว่า พิธีที่ทำสักครู่นี้เป็นพิธีเปิดธาตุให้กับน้องชมพู่ โดยจากการเปิดธาตุครูบารวย ก็เห็นภาพคนร้ายและน้องชมพู่ มีกรรมต่อกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ลามมาถึงชาตินี้และชาติหน้าไม่ยอมจบสิ้น และครอบครัวของน้องชมพู่ก็เกี่ยวข้องกับบาปกรรมครั้งนี้ด้วย ทางนี้ครูบารวยยังบอกอีกว่า เห็นภาพอดีตชาติของน้อง และคนร้ายอีกหลายเหตุการณ์แต่สามารถพูดได้เท่านี้ สำหรับตุ๊กตาลูกเทพที่เห็นในพิธีนั้น เมื่อวานนี้ตนก็นำไปที่หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร อีกด้วย วันนี้ตนจึงมาใช้ทำพิธี เพื่อสื่อกลางกับน้องชมพู่และ ให้น้องชมพู่อาศัยร่างของลูกเทพในการสื่อสารกับตน ครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วหรือหลวงพ่อรวยเจ้าอาวาสวัดป่านฤมิตร หรือถ้ำมังกรทองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีชื่อเสียงเรื่องการติดตามเด็กหายตัวไปได้แก่ เด็กชายซูลุยผิววัยสองขวบ ลูกแรงงานชาวพม่าพื้นที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในป่าอ้อยริม หมู่ที่เก้า ตำบลสะพังลาน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมาและเด็กชายพาคิน หายจากบ้านไปเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หกสอง และมาทำพิธีในวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หกสอง นายสนั่นพูลกำลังชาวบ้านนันทวันจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่า เชื่อคำทำนายครูบารวย เพราะตอนนั้นเมื่อหนึ่งปีที่น้องซูลุยผิวหายตัวไป ชาวบ้านออกตามหาเป็นสัปดาห์ก็หาไม่เจอ ร่างทรงหมอผีหรือพระทำนายก็ไม่พบ จนกระทั่งพระครูบารวยนั่งสมาธิ เนรมิตเห็น เดินทางมาทำพิธีเปิดป่า แล้วทำนายว่าอีกสองวันเจอน้องแต่พอครบสองวันก็เจอจริงๆขณะที่นายหนูอายุ หกสิบ ปีผู้เป็นตาของน้องภาคินเล่าว่า วันนั้นจำได้ว่าเกือบเที่ยงคืนแล้ว มีพระพร้อมด้วยคณะเดินทางมาด้วยรถสามคัน ไปจอดทำพิธีเลยหน้าทางเข้าบ้านตนไปเล็กน้อย คือครั้งแรกและต่อมาท่านก็ได้เข้ามาแล้วก็มาทำพิธีที่บริเวณจอมปลวก ภายในไร่ที่บ้านภาคินพักอาศัย และท่านก็ทำนายว่าจะเจอตัวภายในเก้าวัน ซึ่งในที่สุดวันที่เก้าที่น้องภาคินหายตัว ก็เจอน้องภาคินจริงๆ แม้ว่าจะเป็นศพก็ตาม ซึ่งตอนนั้นตนศรัทธาครูบาองค์นี้มาก เพราะท่านมีความตั้งใจ แล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดทำนายตรงตามที่ท่านพูดทุกประการ ตารับแม่ชมพู่ขัดแย้งลุงป้าจริง ไม่ชอบพึ่งร่างทรง ปมแบ่งมรดกไม่ใช่ชนวนมรณะ ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนทางทีมข่าวได้คุยกับนายชาญหลาโพ ตาของน้องชมพู่ได้กล่าวว่าตนก็รู้สึกว่าทำไมถึงได้จับจ้องแต่ลุงชัยพล ทั้งที่พี่น้องก็รักกันดีซึ่งแต่ก่อนทั้งนางสมพรและนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดแต่ตนก็ไม่เคยอยากจะต่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยให้ทำงานไป นอกจากนี้มีข่าวลือว่าครอบครัวตนเคยมีปัญหาครอบครัวเรื่องแบ่งที่ดินตนยืนยันว่า ไม่มีการทะเลาะกันเรื่องที่ดินแน่นอนเพราะที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินที่ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ตนมีลูกห้าคนก็มีที่ดินแบ่งให้ครบทุกคนแล้วอีกทั้งที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินที่รัฐอนุญาตให้ชาวบ้านทำกินถือครองโฉนดที่ดินแบบภบทห้าและสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งและต้องเสียภาษีบำรุงท้องที่ทุกปี หรือที่เรียกกันว่าภาษีดอกหญ้าซึ่งตนแบ่งให้ลูกทำกินกันเป็นสิบปีแล้ว โดยที่ดินของตนตนจำไม่ได้ว่ามีกี่ไร่แต่แบ่งให้ลูกไว้ทำกินหมดแล้วแบ่งให้ลูกคนละหลายไร่เท่าๆกันคนที่หนึ่งนางสมพรได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ไร่คนที่สองแม่น้องชมพู่ก็ได้เท่าๆกันส่วนคนที่สามนางจุไรพรก็ได้ประมาณแปดไร่และลูกคนที่สี่ถึงห้าก็ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่แค่นั้นตนแบ่งให้ลูกมาสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรทำมาหากินด้วยกันตลอดตามที่ตนได้กล่าวไป ส่วนเรื่องที่ไม่ดีหรือไม่พอใจกันก็มีแค่หลังจากที่เกิดเรื่องนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่แค่น้อยใจนางสมพรพี่สาวเนื่องจากแม่น้องชมพู่ไม่ชอบให้พี่สาวไปดูหมอและทำพิธีเกี่ยวกับน้องชมพู่พี่น้องก็น้อยใจกันอยู่แต่ตนรับรู้ได้ว่าลูกทั้งสองคนกำลังน้อยใจกันตอนนี้ตนก็พยายามบอกลูกว่าให้ลูกค่อยๆคุยกันเพราะเหตุที่ไม่ค่อยเข้าใจกันก็มาจากเรื่องหมอดูตามที่ตนได้กล่าวไป ตนก็อยากจะเห็นลูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะทั้งนางสมพรและนางสาวิตรีทั้งสองคนต่างรักกันดีตั้งแต่ไม่เกิดเรื่องขึ้น สำหรับวันนี้ตาและยายน้องชมพู่ค่อนข้างจะเครียดที่ตำรวจบุกเข้ามาที่บ้านลุงชัยพลเพราะตากับยายกลัวว่าเรื่องดังกล่าวจะส่งผลให้คนในครอบครัวน้อยใจกันเองซึ่งวันนี้ยายเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ยอมออกมาพูดคุยส่วนตาเรื่องผลดีเอ็นเอก็บอกเพียงว่าไม่รู้เรื่องแบบนี้และขอให้สัมภาษณ์แก่ทีมข่าวเพียงเท่านี้ แม่ชมพู่หวังหลักฐานใหม่ถ้าเจอผมหรือขนในศพจะมัดฆาตกรถ้าจริงลุงพลรอด ล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พลตำรวจเอกวชิรวิชญ์ สุพรรณเภสัช อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือรองผบตร และอดีตคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ได้กล่าวว่ากางเกงน้องชมพู่ที่มีคราบ ตอนต้นพิสูจน์หลักฐานดีใจ ว่าน่าจะมี ดี เอ็น เอ คนอื่นแต่เปล่า กลายเป็นสารคัดหลั่งของน้องชมพู่ ตนจึงอยากเรียนให้ทราบว่าคดีนี้ถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ ไม่มีอะไรพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้เลยว่าเป็นของใคร ใครมาเกี่ยวข้อง ก็ต้องปิดคดีไว้ก่อน ยังไม่หมดอายุความ ทั้งนี้มีเส้นผมเส้นขนอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งตรวจว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่แต่พิสูจน์หลักฐาน ต้องการตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่า เส้นผมเส้นขนซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่น่าจะเป็นของน้องชมพู่ ทั้งที่เป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันต้องตรวจดูว่าตรงนี้เป็นของใครกันแน่ นายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่ได้พูดถึงกรณี ผลตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผมในที่เกิดเหตุระบุว่าหลังมีข่าวว่า ดี เอ็น เอ เส้นที่เจอมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่แต่ไม่ใช่ของน้องชมพู่ ซึ่งอาจจะหมายถึงญาติทางสายเลือด ซึ่งตนก็มีความกังวลน้อยลง ส่วนตัวก็ไม่ทราบ ดี เอ็น เอ ของใคร ตนก็ไม่มั่นใจจะเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือไม่ ตนไม่อยากจะคิด เพราะเป็นเรื่องที่ไกลตัว ส่วนตัวมั่นใจว่าผลดังกล่าวไม่ใช่เส้นผมของตน เพราะตนไม่ได้เป็นสายเลือดกับน้องชมพู่ ส่วนคนที่จะมีโอกาสเส้นผมไปอยู่บนนั้นได้ตนไม่แน่ใจ ซึ่งตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่เก็บเส้นผมจากจุดไหน จึงตอบไม่ได้ว่าจะเกี่ยวกับการตายของหลานสาวหรือไม่ อีกทั้งวันที่เจ้าหน้าที่ไปค้นหาก็ไม่รู้ว่าเส้นผมที่เก็บไปจะเป็นของคนอื่นๆด้วยหรือไม่ นายแพทย์ษิทราลิขิตนุกูล หรือหมอก๊อฟ แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรม เจ้าของเพจ คุณหมอสตอรี่ ให้ข้อมูลว่า เส้นผมของแต่ละคนจะมี ดี เอ็น เอ อยู่ ซึ่งสามารถนำไปตรวจพิสูจน์ได้ และในเส้นผมของน้องชมพู่ก็มี ดี เอ็น เอ ของพ่อแม่ด้วย ซึ่งจะมีส่วนผสมแล้วแต่ตัวบุคคลโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพ่อ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากแม่ แต่จะไม่ตายตัวว่าเป็นของพ่อหรือแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเส้นผมที่เจอในศพน้องชมพู่กลับไม่ใช่ของน้อง แต่ตำรวจอ้างว่าเป็นของญาติ ตามสายเลือดนั้นในตัวน้องชมพู่จะมี ดี เอ็น เอ ของญาติผสมอยู่ด้วย แต่จะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีเหมือนกันแค่บางส่วนเท่านั้น ตำรวจต้องเทียบข้อมูล ดี เอ็น เอ ให้ชัดเจนว่าเป็นของใคร เพราะในที่เกิดเหตุขณะนี้อาจจะมีการปนเปื้อนของเส้นผมและเส้นขนของผู้ที่ช่วยออกตามหาก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ญาติ ผู้ต้องสงสัย หรือกระทั่งสุนัขดมกลิ่น